สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากิน ตำซั่วหนวดปลาหมึกยักษ์ <laughs> แก้มแคบหมูผักหลายอย่างพี่น้องสลัดกรอบรากหอมชู่แล้วก็ มะระผักชีลาวพี่น้องครับ พี่น้องครับ ก่อนสิไปกินนำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ได้เลยครับพี่น้องไปแซ่บๆนำกันเลยครับพี่น้องครับ
มาค่ะ
เปิดพี่น้องเลยครับ เปิดพี่น้อง พี่น้องสุดยอดเลย
ลองกินกัน
เห็นแต่ก็เจ้าเพิ่นกินกันเป็นแต่แซ่บก็เลยเอา
ถ้ายังว่ามีอันคลิปนี้เนาะ
ยังเอาลองเบิ่งลองกินเบิ่ง
เมนูนี่ ลองจ้า กินนำกันค่ะ หืม กรุบกรุบ
พี่น้อง มันกรุบๆเลย
สมพ่อดอกเพิ่นกินกันเนาะ หลากหอมชู่ค่ะพี่น้องค่ะ ขายคือเก่าเด้อค่ะกิโลละ130 บาทค่าส่ง50 บาทค่ะ ต้นมันก็กินอะไรครับพี่น้อง
แผนกครอบครัว อู้รสจัดจ้านแซ่บๆ
จัดการต้นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จังกินราก เพราะว่า รากมันอยู่ได้โดนกว่า ป๊าด พี่น้องค่ะ แบบเผ็ดนี่ <laughs> อืม
กินน้ำกันเลยครับพี่น้องครับ
อืม อืม
หนวดใหญ่ๆลองเบิ้ง
พันเลยเหรอ
พันลองเบิ้งเป็นไง เขาท่าบ่
อืม ขอซดใส่น้ำ น้ำมันเอียงไปด้านพุ่นค่ะ อืม
ในการ
อืม
พี่น้อง
มันเป็นกรอบๆค่ะ
อันไหนกรอบ
ปลาหมึก
บอกนึกว่าไอ้แคบหมูแคบหมูมันกรอบไปแล้ว
เอา นั่นไง อืม หัว อืม ปาด ตัวก่อกวน
หลายแห้ง แคบหมูครับกรอบดีๆพี่น้องกรอบ <coughs>
อะไรอ้วน
พี่น้องครับ มื้อใดกินเมนูเก่าๆก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับคันมันบ่ถึงใจพี่น้อง บางเทื่อมันก็คิดอยากต่อกันเด้อพี่น้องเนาะ
บางคนก็มาว่า กินอันแต่เมนูเก่าๆบ่เปลี่ยนบ่หยังเลย ของแซ่บอยู่
อยู่กับผู้มักคือเก่าครับ
นำหมู่มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อันมีพี่น้อง
ถ้า ไม่ให้ ถ้า เห็นว่าเอ้ยเมนูเก่าบ่อยากเบิ่งก็บ่เป็นหยังจ้ะ
พี่น้องครับ
บางคนน่ะเราลงคลิปพึ่งเอาสมมุติเบียร์ลงคลิปเนาะค่ะ ลงคลิปก๋วยเตี๋ยวไป พอคลิปอื่นพอคลิปมื้อต่อมากินอย่างอื่นก็ขอเมนูก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ค่ะบางคนเขาก็ยังไม่ได้ดูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบียร์ก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดตามใจ ไผได้ซุผู้ซุคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็บ่สามารถสิ เฮ็ดตามใจไผได้บ่สามารถที่สิ เป็นในสิ่งที่เพิ่นต้องการทั้งเบิดได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้าอิหยังที่มันบ่ดีเราก็ปรับปรุงค่ะ
แต่ มีพี่น้อง ผู้หนึ่ง เพิ่นก็ทักมาล่ะครับว่า เห็นมึงกินแต่แบบอาหารเก่าๆเห็น
อ๋อ
เพิ่นว่าเห็นช่องมึงกับปอน กินแต่แบบเก่าๆผมก็เลยว่า
อืม
เป็นคนอีสาน คือกันเป็นคนไทยคือกัน แต่ว่าการเว้ากันจะให้เกียรติกันแน่เนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ผมเลยว่าให้เกียรติกันก็ได้ดอกครับผมว่าผมก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้มัน บ่ได้เคยมีเรื่องบาดหมางจิตใจเสียไอ้ทำลายน้ำใจกันนะพี่น้อง ต่างคนต่างรู้จักกันผมพอดีผมไปเจอ
บอกได้ค่ะบอกได้แต่ว่าอย่ามาพูดมึงกูเนาะค่ะมันบ่สุภาพเนาะ
มันก็ บ่สุภาพแต่ว่าผมก็ไปอ่านเบิ่งแล้วว่ามันเป็นภาษาอีสานที่เพิ่นบอกมานั่นผมก็เลยว่าเอ้า คนอีสานคือกัน เป็นหยังเราคือบ่มักก็คือผ่านไปแม่นบ่พี่น้องครับ อันใดดีก็ส่งเสริมกันอันใดบ่ดีก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะบ่แบบว่าบ่อยากให้เว้าให้กันนะพี่น้องครับแล้วก็การที่ไปเว้าให้ช่องปังปอนช่องน้องชายผมนี่ บ่ต้องไปกล่าวถึงน้องผมเด้อครับเด้อ มันผิดก็ผิดที่ผมคนเดียวให้ลงที่ผมคนเดียวอย่าไปว่าน้องชายน้องชายบ่เกี่ยวเขาบ่ฮู้อีเรื่องอีโหน่อีเหน่ผมเป็นคนกินคลิปหมูกรอบเพราะฉะนั้น ว่าก็ว่าผมเด้อครับผม
ด่าก็ด่าเราเนาะ
อย่าไปเว้าให้น้องผม
ต้องไปพาดพิงถึงใคร
เพราะว่า มันบ่ดีหรอกครับการที่ไปแบบว่าการที่เราจะไป ชอบ ออกมา ประกาศให้คนผู้พี่น้องเพิ่นอื่นคนอื่นเพิ่นรู้นำว่าบ่มักเลยกินแบบเก่ามึงกูจั่งซี้คือมันคำบ่สุภาพนะพี่น้องครับ ผมก็บ่
บอกได้
บอกได้ครับผมพี่น้องหรือว่าเปลี่ยนจากว่ากินแต่เรื่องเก่าๆเป็นขอเมนูเข้ามาครับ เดี๋ยวทางเราจัดได้จัดให้ครับแต่ว่าอย่าไปพาดพิงกับน้องไอ้ช่องน้องผมเถาะให้มาเว้าลงที่ผม
พูดได้ พูดได้กินเมนูเก่าๆว่ามันเลยจ้ะเพราะว่ามันก็ถือของเพิ่นค่ะ
<coughs> ถือครับถือ
ถ้ามากินตำเฮา
บ่แม่นว่า
มากินตำบางเทื่อเฮาก็อยากกินติดติดติดกันจังซี่ค่ะแล้วแต่ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เว้าผิดแต่ว่า
แต่ว่าอย่ามาพูดกูมึงมันไม่สุภาพ
อยาก ให้เพิ่นเคารพให้เกียรติกันแน่นะนะครับก็คนอีสานคนไทยนำกันเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง
ควรให้เกียรติกัน
ผมก็บ่ถูก
ถ้ามีคนมาบอกนำหมู่เจ้าว่า อุ๊ย มึงจั่งซั้นมึงจั่งซี้เนาะ
ผมเลยบอกเพิ่นว่า คั
<laughs> บ่มีไผมักดอกค่ะ
นเจ้ามาเป็นข้อย โทษหลายครับใส่คำตัวไอ้แทนตัวครับ คันเจ้ามาเป็นข้อยถ้าคนอื่นไปเว้าเจ้าแบบนี้เจ้าสิเครียดบ่หรือว่าถ้าคุณมาเป็นผม อันนี้คือแปลภาษากลางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำถ้าคุณมาเป็นผมถ้าคนอื่นพูดให้คุณแบบในรูปแบบ ของคนที่เป็นผมอยู่เนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงแม่นบ่พี่น้องครับต้องคิดฮอดใจเขาใจเฮานะพี่น้องครับ ผมบอกพี่เพิ่นแล้วว่าถ้าผมเว้าผิดผมก็ขอโทษหลายๆเด้อครับ ผมก็บอกเพิ่นไปแล้ว พี่น้องเพิ่นสิซีเรียสนำล่ะ <laughs>
ส่วนมากพูดแบบ โอกาสลอง เขาเอิ่นไปหยังก่อนคะพี่น้อง ภาษาพอคุณล่ามเหรอ แม่นบ่ ถ้าพูดแบบพอหน่อยอะ
มึงเพิ่นว่ามึงกู
มันบอกว่า มันสำหรับคนที่แบบว่า เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันมากๆ แล้วก็เคยพูดกันเนี่ย
อืม
คนที่ คุณไม่ได้รู้จักเขา คุณไม่ได้แบบว่า สนิทกัน คุณไม่เขากับคุณไม่เคยคุยกัน มันสามารถคุยบอกกันได้อยู่อะคะคำนี้เนาะ มันไม่สามารถเป็นเราเราไม่กล้าพูดกับใครนะ
ครับ
ขนาดแบบในบ้านเราอะไรเงี้ย เรายังไม่พูดกันเลยอะบางทีอะ เราจะพูดเฉพาะเพื่อนที่แบบในแก๊งเพื่อนเนาะสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนมากนะคะ ที่เบียร์เห็นน่ะคำนี้น่ะเขาใช้กันแบบ สำหรับเพื่อนที่สนิทกันหรือว่าเคยพูดกันเด้พี่น้องบ่แม่นว่าซุ่มสี่ซุ่มห้าเจ้าสิมาเว้าอัน นำอันเขาเจ้าบ่ได้เด้ค่ะ <laughs> เกิดไปเว้า ถืกอันนั้นคนแข็งๆมาเกิดเว้าตรงต่อหน้าตรงๆนี่สิบ่ปากแตกบ่เนาะ <laughs> อีหลีนี่ล่ะเว้าเรื่องจริง ไปเรียกเขาบักนั่นบักนี่อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม อันใดมัน
ไม่หรอกธรรมดาแหละมันแบบว่า
สมควรบ่สมควรก็เว้านะครับพี่น้อง
มือพิมพ์ไงคะไม่ได้อยู่ต่อหน้ากัน ถ้าอยู่ต่อหน้ากันคงไม่กล้าพูดหรอก ถูกไหม มือพิมพ์ อยากพิมพ์หยังก็พิมพ์ไปจั่งซี้นะค่ะ แบบบ่คิดไตร่ตรองก่อน ไม่คิดก่อนพิมพ์ ไม่คิดก่อนพิมพ์ ไม่คิดก่อนพูดอะไรเงี้ย คน ประมาณเนี้ย <laughs> สิแม่นตั่วเนาะ ถ้าคิดก่อนเนี่ย เขาจะไม่พิมพ์แบบคำที่หยาบคายเดะ สำหรับเบียร์หรอกว่า
เพิ่นก็มีสิทธิ์เว้าล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เคารพในการ
ก็บอกว่าติได
ให้เกียรติกันแน่นะ
้ ติได้พูดได้ค่ะ แต่อย่ามาพูดคำหยาบคาย ใน Facebook YouTube น่ะ ก่อนที่จะคอมเมนต์น่ะ เขาขึ้นเลยนะว่า คอมเมนต์ กรุณาคอมเมนต์ ด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ใน YouTube นะคะ ก่อนจะคอมเมนต์น่ะ อ่านด้วยข้างบนน่ะ ของ YouTube อะที่เป็นกฎอะเขาขึ้นไว้ให้ไอ้คนที่คอมเมนต์น่ะบอกเลยนะ
เอาวันคนอันเร็ว
ช่องเบียร์กับหนุ่ยน่ะ ว่าได้ค่ะ ติได้ เว้ามาโลดค่ะ เหมือนมีพี่คนนึงที่เขาติดตามเนาะเขาน่าจะเป็นคนภาคกลาง พี่เขาบอกว่า กินแต่อาหารอีสาน คนภาคกลางก็กดไลค์ให้เหมือนกันนะอะไรเงี้ย อันนี้คือเราก็เข้าใจเขาอะไรอย่างงี้เนาะป๊าเราก็ ไม่ได้รู้สึก ว่าเขาติเขาว่าอะไรอย่างงี้ แต่ก็เขาติเราก็ เก็บมาคิดว่าเราน่าจะทำอาหารที่แบบแปลกใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าขอเสนอนี่รับมาเนี่ยพวกผมกำลังจะพัฒนาครับกำลังจะปฏิบัติให้ส่วนหนึ่งครับอ่ะคุยกันกับแฟนแล้วครับคือคอมเมนต์ตรงนี้เด้อพี่เด้อ ว่างใจครับ อาหารไทยอาหารอย่างนี้คือจะพยายามเอาเข้ามาแทรกกันเนาะวันเนาะ
มีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มี
มีอยู่แต่ว่าส่วนที่เราชอบจริงๆเนี่ยคือชอบกินจริงๆคืออาหารอีสาน แต่ว่ากาพยายามเสียนั้นแปลกไหมพี่น้องครับ
มีอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มี คนที่ยังไม่เคยดูน่ะ กลับไปย้อนดูเด้อค่ะ เพราะว่าเราก็ลงเหมือนกันอาหารไทยบางทีแม่ก็ทำ อาหารมันมีไม่เยอะหรอกค่ะทุกคน มันก็จะ กินวนๆเวียนๆอยู่นี่แหละ เพราะเราลงคลิปทุกวัน ก็คือจั่งพี่น้องอะค่ะ เบียร์บ่เชื่อดอกว่าบ่มีผู้ใดกินอาหารซ้ำ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะทุกคน ทุกคนกินอาหารซ้ำหมดค่ะ <laughs>
มันจริงๆนะพี่น้องคือ ชีวิตประจำวันเนี่ยใครที่ชอบกินผัดกะเพราก็กินทุกเที่ยงไปเฮ็ดงานพี่น้องเวลาพี่น้องไปเฮ็ดงาน
ก๋วยเตี๋ยว
มากินก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง มักอีหนังเขาจะเพิ่นสิย่างเขาร้านนั้น
เบียร์ไม่ใช่เบียร์ว่าไม่มีหรอกค่ะในโลกนี้ที่แบบว่า ไม่มีใครกินอาหารซ้ำ
และอีกอย่างหนึ่ง อาหารไทย อาหารอีสานบางอย่างมันแพงเนาะ บ่มีใครกินของแพงประจำนี่พี่น้องแม่นบ่ครับ ก็วนเวียนกันไปของแพงเนี่ยจะเป็นสไตล์ชีวิตเฮาเนาะ ของแพงก็จะนานๆกินที ถ้าเป็นหนุ่มสาวโรงงานก็สมัยแต่ก่อนน่ะ หมูกระทะนั่น เราหาตังเงินเดือนชนเดือนเนาะเรายังกินเรายังแบบคือแบบไม่ต้องเก็บตังค์กินทุกอาทิตย์ <laughs> แต่ว่าถ้าคนที่เก็บตังค์ก็เดือนนึงพี่น้องเพิ่นก็กินเดือนนึงเลยพี่น้อง ดีๆเด้
แม่นค่ะ เนื่องในโอกาสอย่างงี้เนาะ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าเราทำช่องเราก็ต้องแบบว่าพรีเซนต์อาหารอะไรงี้
ใช่อยู่
กินโชว์อะไรเงี้ย แต่ว่ายังว่าล่ะค่ะ เราก็กินอาหารที่เรามักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ว่า ผมว่าการกินเนี่ย มันจำเป็นอยู่นะแบบว่า นานๆทีอาหารแบบอลังการอย่างนี้นะ แต่ถามว่า บ่ว่าสิเป็นจานเล็กจานน้อยอลังการบ่อลังการ ขาดสูงกับขาดต่ำธรรมดาหรือว่าชั้นสูงก็แล้วแต่พี่น้อง ทุกอย่างถ้ากินบ่เป็นตาแซ่บก็บ่เบิ่งกันแม่นบ่ครับ ก็คือเก่าถ้ากินเป็นตาแซ่บอาหารตำบักหุ่งนี่ก็ อู้คือเป็นตาแซ่บแท้แม่นบ่แม่นบ่พี่น้องครับ อันเดียวกันเลยพี่น้อง คือกันครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ครับขอโทษขออภัยเด้อครับ ที่บางเทื่อก็อาจจะทำลายบรรยากาศในการกินให้พี่น้องซีเรียสครับขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินมูมามเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ผมกับน้องเบียร์ ฝากความแซ่บไว้กับพี่กับน้องส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายครับ
สวัสดีค่ะ